สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ปันจะมาตอบคำถามที่มีคนถามกันเข้ามานะคะ ซึ่งเป็นคำถามนี้นั่นเองนะ ก็เดี๋ยวปันจะมาขออนุญาตรวบตอบในคลิปนี้เลยนะคะ เพราะว่าจะได้เป็นการตอบคำถามทีเดียวไปเลยเนาะ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะไม่ยาวมากนะคะ เพราะว่ามันง่ายมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าจ้า ไปเลย เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการ save แบบไม่มีพื้นหลังก่อนนะคะ save แบบไม่มีพื้นหลังเนี่ยเราก็ต้องทำภาพให้มันไม่มีพื้นหลังด้วยนะคะ ลักษณะนี้ก็คือไม่มีพื้นหลังเนาะ ส่วนอันนี้เนี่ยก็คือแบบเป็นพื้นหลังขาวนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากได้พื้นหลังก็แค่ปิดตา layer พื้นหลังหรือว่าลบทิ้งไปก็ได้นะ ส่วนตัวปันแล้วเนี่ยปันจะปิดตาเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมา save แบบมีพื้นหลังให้ดูอีกทีนะ เสร็จแล้วก็เลือกไปที่ตรงนี้ค่ะปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็อันที่2เนาะปึ๊บ ตรงนี้เนี่ยสามารถเลือกเป็นสกุลไฟล์ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้พื้นหลังใสเนี่ยก็ให้เลือกเป็น PNG เนาะ นี่ save เสร็จเรียบร้อยนะคะ แค่นี้ก็จะได้แบบตัวพื้นหลังใสมาแล้วนะ ทุกคนง่ายมากๆ ส่วนใครอยากได้ PNG แบบมีสีพื้นหลังนะคะ ต้องเทสีพื้นหลังไปก่อนนะคะ นี่ต้องมีพื้นหลังแบบนี้นะ ไม่งั้นถ้าไม่มีสีพื้นหลังแล้วไป save แบบ PNG มันก็จะไม่มีพื้นหลังให้เรานะคะ ก็วิธีการ save ก็แบบเดิมเลยนะคะ ก็ยังเป็น PNG อยู่ save แบบนี้ก็คือจะเป็นแบบมีพื้นหลังแล้วนะ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็น JPEG เนี่ย ถ้าเราแบบเลือกแบบไม่มีพื้นหลัง แต่เพราะว่าถ้าเรา save แบบเป็น JPEG อ่ะ มันก็จะมีพื้นหลังให้เรานะคะ อันนี้พูดแล้วงงไหม ไม่งงใช่ไหมคะ ไม่งงนะ <laughs> ถ้างงก็คอมเมนต์ได้นะคะทุกคน เผื่อบางทีปันพูดไม่รู้เรื่องเนาะ วิธีการ save ก็แบบเดิมเลยนะคะ เพียงแค่เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น JPG นะจ๊ะ ตรงนี้ก็จะสามารถเลือกได้ว่าจะเอาคุณภาพแบบไหนเนาะ อันนี้แบบต่ำกลางสูงนะ มันก็จะเลือกแบบสูงเลยนะคะ แล้วก็กดเหมือนเดิม ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นภาพแบบ JPEG เนาะ ถ้าทุกคนเห็นเนี่ย ทุกคนจะเห็นว่ามันมีอีก2สกุลไฟล์ที่เราสามารถ save ได้นะคะ ก็คือ PSD ก็คือแบบแก้ไขได้นะคะ กับ PDF เนาะ ก็ยังไงก็ลองเล่นกันดูนะคะ ทุกคนนะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ปันก็จะมาสรุปให้อีกทีนะคะ อันนี้ก็คือไฟล์ที่ได้มานั่นเองนะ ปันเอามาเรียงให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นไฟล์แรกที่เรา save กันเนาะ ก็คือ PNG แบบไม่มีพื้นหลังนะคะ ก็คือเราปิดพื้นหลังแล้วเราก็ save แบบ PNG นะคะ ภาพที่ได้เนี่ยก็จะไม่มีพื้นหลังแบบนี้เลยนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นแบบ PNG มีพื้นหลังนั่นเองนะ ก็คือเราเทสีพื้นหลังแล้วก็ save แบบ PNG นะคะ มันก็เลยมีพื้นหลังนั่นเองนะ ส่วนอันนี้เนี่ยเป็น JPEG นะคะ ที่เราปิดพื้นหลังไปแล้วก็ save แบบ JPEG เนี่ย มันก็จะขึ้นพื้นหลังให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะคะ เพราะว่า save ยังไงเนี่ยก็จะมีพื้นหลังนะ ก็สรุปแบบนี้ก็น่าจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นเนาะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะคะ ฝากติดตามปันต่อไปด้วยนะ บ๊ายบายจ้า